ให้ข้อมูลได้ดีเนี่ย Google ก็จะให้คะแนนพิเศษ คืออย่างเช่นบทความค่ะ
อืม
บทความ Case Study Google จะชอบ หรือว่าเป็นแม้แต่วิธีแบบว่าวิธีการใช้
อ่า อ่า
คู่มือการใช้งานอะไรเงี้ย
อ่า
พวกนี้คือจะถูกค้นหาเยอะไงคะ
อ๋อ
Google คนเดี๋ยวนี้คนจะทำอะไรเนาะ หาวิธีทำ ข้าวมันไก่อ่ะ
อ๋อเหรอ
แบบนี้คือเมื่อไหร่ที่เราให้ how ลงไปใน Google Google จะให้คะแนนเยอะขึ้นค่ะสำหรับตอนนี้
เอออย่างพี่ก็ไม่ยากนะพี่ก็ทำบทความเยอะนะ
ใช่ไหม
พี่เข้าไปดูเว็บไหนมีบทความนี้พี่ copy ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มาใส่ในของพี่
Google เป็นอย่างนี้ค่ะ Google ทำงานด้วย AI ซึ่งเขาจะมาตรวจสอบข้อมูลว่า วัดกันที่ใครเป็นเจ้าของบทความนั้นด้วยการที่ดูว่าใครโพสต์ก่อนและเคลมก่อน
อ๋อ
ถ้ามาโพสต์ทีหลังแม้แต่แค่1 นาที พี่ก็ถือว่าเป็นคนก๊อปปี้แล้ว
แล้วเขาจะจัดอันดับเราตกปะ
คือโดนติดลบด้วยเพราะว่า
เราติดลบด้วยเหรอเอาเวรละ
เหมือนเป็นการปราบปรามอะกลุ่มคนที่จะมาทำข้อมูลเลียนแบบที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆ
เอา
เขาก็จะให้เกียรติเหมือนคล้ายๆให้ลิขสิทธิ์นะเนาะสำหรับคนที่ทำข้อมูลคนแรก
อุ้ย จริงป่ะแล้วอย่างงี้พี่เอาไปลงใน
ใช่ค่ะ
เฟซบุ๊กพี่ก่อน แล้วพี่ก็ก๊อปปี้บท
บทความนั้น
ที่พี่เขียนอะแล้วก็เอาไปลงใน YouTube เอาไปลงในบล็อกของเว็บไซต์เราเอง
ถ้าพี่มีบทความแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ลงในบทความในเว็บของพี่
อ่า
ลงใน YouTube เพราะมันเป็นตระกูลเดียวกัน เป็นของ
อ๋อ
Google เหมือนกัน แล้วค่อยไปลงใน Facebook แต่ถ้าพี่ไปลงใน
อ๋อ
Facebook ก่อน แล้วมาลงในเว็บทีหลังนะคะ อันเนี้ยคะแนนไม่ได้สูงเท่า
อ่าฮะ
มันเป็นขั้นตอนการทำงานคือ Google น่ะเขาก็ต้องเอาแบรนด์ของเขาก่อนใช่ไหม
อ่า
ในตระกูล Google ในตระกูล YouTube เนี่ย ถ้าลงอันเนี้ยโอเคได้คะแนนดี แต่ถ้าไปลงใน Facebook ก่อนแล้วค่อยมาลงอันเนี้ยไม่ work นอกจากว่าเราจะเคลมว่าใน Facebook เนี่ยมันเป็นแฟนเพจของบริษัทเรา ซึ่งใน Facebook เองเนี่ยปกติมันจะมีการเคลมด้วยการใช้ชื่อบริษัท แล้วก็เป็นตรงที่เขาเป็น about นะคะ
อ๋อ
about เนี่ยเราก็ควรต้องใส่ชื่อบริษัทใส่ชื่อเว็บไซต์
มันก็จะ AI มันก็จะไปหาว่าไอ้
ใช่ว่าคือจริงๆแล้วเจ้าของเดียวกันเป็นแฟนเพจที่เป็นเจ้าของเดียวกันอยู่
มันเชื่อมโยงกันไหม อ๋อ อ่า
ก็มันจะยังเป็นของพี่
อ๋อ
ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ใน Facebook เนี่ยแฟนเพจอันนั้นไม่ได้เคลมเลย ไม่ได้มีลิงก์กลับมาที่เว็บไซต์เลยเนี่ย มันก็อาจจะเคลมว่าเป็นคนละปาร์ตี้กัน
เพราะมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลยเพราะมันฉลาดขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้อะแล้วถ้าสมมุติเราก็ไปก๊อปปี้ของใครมาก็ได้ที่เราเห็นว่าโอ้บทความนี้ดีเว้ยกึ้งก๊อปมาเลยปึ้งเปลี่ยน contact
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ Google ฉลาดแล้วก็จับได้
อืม
แนะนำว่าถ้าเราจะไปเห็นบทความคนอื่นดีบางทีเราไม่มีไอเดียใช่ไหมคะเราก็นั่นแหละไปดูบทความของคนอื่นแล้วมันคล้ายๆกับธุรกิจเราเนี่ยให้ไปดูเอาไว้เป็นแค่ ต้นทางเหมือนเป็นรอ
Reference หามาเนาะ
reference เป็นอ้างอิงข้อมูลอ้างอิง
แล้วมา
แล้วเขียนใหม่
ปรับใหม่
ปรับใหม่
อืม
มาเขียนข้อบทความเสริมเข้าไป
อืม
จะดีกว่า จะให้ดีเนี่ยจริงๆควรจะไป
อ่า
อ่าน เนื้อหาประมาณเดียวกันสัก 3-4 ที่ดีกว่า เราจะได้ไม่กลายเป็นว่าข้อมูลที่เราเขียนขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะไปเหมือนเขามากเกินไป เพราะ Google จะดูสัดส่วนอีกว่ามันเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เยอะเกินไปเนี่ยก็ถือว่าไปก๊อปมา to be safe นะคะก็คือดีที่สุดก็คือไปอ่านหลาย ๆ บทความดีกว่า
อืม
แล้วเรียกว่ามา modify มาเขียนใหม่มา
mix กันเข้าไป
mix ก่อน
อืม อืม
แล้วเขียนใหม่
อืม
จะได้บทความที่มันดูแล้วเป็นบทความใหม่ไม่ copy ใครดี
อืม แล้วเป็นตัวของตัวเราเองด้วยเพราะว่าเราใส่ตัวของตัวเราเองเข้าไปด้วย
แล้วเป็นตัวของตัวเราเอง ใช่ค่ะ อันนี้ก็ทำให้สำหรับคนที่แบบ ช่วงใหม่ ๆ ในการเขียน
อืม
เท่านั้นถ้าคุณเขียนบ่อยๆ รับรองว่าการฝึกบ่อยๆ จะทำให้คุณเก่งขึ้น
ไม่ต้องไปดูใครแล้วทีนี้
ทีนี้อาจจะไม่ต้องดูใครแล้ว อาจจะเขียนด้วยตัวเองแล้วอันนี้แหละบทความอันนี้มันถึงจะยิ่งดี
อืม มันจะมีความเป็น unique
จะสดแล้วก็ unique
เออ เออ
เฉพาะเจาะจงไม่มีใครเหมือนมากกว่า ไปฝึกกันนะ
ครับ เออครั้งหน้ามีอะไรมาแชร์อีกเดี๋ยวเราจะเอามาแชร์เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ